เรา มักจะมีข้ออ้าง อยู่บ่อยๆว่าไม่มีเวลา เวลาเราจะทำสวนไปนั่นไปนี่ที่อะไรที่เราอยากจะทำเนี่ย เรามักจะบอกว่าอยากจะทำมากแต่ไม่มีเวลา ซึ่ง คำว่าไม่มีเวลานี้หมายถึงอะไร อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยคิดทบทวนกัน ว่า มันหมายถึงอะไร เพราะว่าในชีวิตจริงของพวกเราทุกวันเนี่ย เราวุ่นมาก ทำนั่นทำนี่เยอะมาก แต่ทั้งหลายทั้งปวงเป็นกระทำที่ เป็นการกระทำที่ สูญเปล่าหรือว่างเปล่า หรือไม่คุ้มค่าเป็นหลัก หลายคน วุ่นทั้งวัน วุ่นกับการเช็ดบ้านถูบ้านเช็ดทั้งวัน ซึ่ง ทำไมต้องเช็ดบ่อยขนาดนั้นทำไมต้องถูบ่อยขนาดนั้น และทำไมต้องมีบ้านใหญ่ขนาดนั้น มันทำให้เราทำบ้านทำความสะอาดบ้านทำแล้วทำเล่าทำแล้วทำเล่า เราอาจจะทำบ้านวันละ ครึ่งชั่วโมงหรือวันละชั่วโมง แต่ถ้าทำทุกวันเนี่ย ปีหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยนะ นั่นคือเวลาที่เราสูญเสียไป เราจะออกแบบบ้าน หรือออกแบบชีวิตใหม่ให้ทำความสะอาดบ้านน้อยลงกว่านั้นได้ไหม ผมเคย อยู่กับหลายคน เคยอยู่กับคนหลายคน ที่ผ่านมา ที่ ชอบสะอาดมากชอบทำความสะอาดมากทำเสร็จแล้ว พอ ไปข้างนอกกลับเข้ามาปุ๊บเขาก็จะวางของไว้ทั่วเลย วางของไว้บนโซฟาวางของไว้ตามทางเดินวางไว้ทุกที่เลย แล้วก็รู้สึกว่ามันสกปรกมาก มันเยอะแยะไปหมดเลยไม่สะดวก ก็ต้องรื้อเก็บทำความสะอาดใหม่ ซึ่งพฤติกรรมอย่างนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมสังเกตเห็นว่า มันกินเวลาของชีวิตเราเยอะมากจริงๆแล้วผมก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน ก็คือวางของทุกที่ แล้วในที่สุดก็รู้สึกว่ามันไม่มีที่เดิน แล้วก็ต้องเก็บใหม่ต้องทำความสะอาดใหม่ ยังไม่ถึงวันเลยก็วางเหมือนเดิมอีก อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกไม่ชอบตัวเองมากในสมัยก่อน แต่ต่อมาผมก็มาเปลี่ยนใหม่ว่า ทุกอย่างให้มีที่ของมัน ก็คือ เสื้อผ้าต้องวางไว้ที่ไหนรองเท้าวางอยู่ที่ไหนของใช้วางไว้ที่ไหนเราจะไม่วางบนโซฟาไม่จะวางบนโต๊ะไม่วางบนทางเดินอะไรทำนองเนี้ยเพื่อให้มันสะดวกสำหรับคนอื่นด้วย หลังจากฝึกไปสักพักก็เริ่มรู้สึกว่าเออ มันก็ง่ายขึ้นนะดีขึ้น มันประหยัดเวลาในการทำความสะอาดบ้าน เยอะมากทีเดียว อันนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าการเปลี่ยน วิถีชีวิต เปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย มันทำให้ชีวิตเรา ง่ายขึ้นเยอะมาก บางครั้ง เราก็จะใช้เวลากับการแต่ก่อนเนี่ย มันยังไม่มีโทรศัพท์มือถือยังไม่มีอะไร ผมก็จะชอบอ่านหนังสือพิมพ์ ชอบมากสมัยเป็นหนุ่มนี่ชอบอ่านหนังสือพิมพ์มาก อ่าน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  แล้วในที่สุดผมก็รู้สึกว่าผมใช้เวลากับการอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ย ไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งชั่วโมงต่อวัน มันเยอะมากเลยอะทั้งๆที่ผมไม่ได้มีอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับ ที่จะต้องรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรมากมายขนาดนั้น ผมเป็นแค่ชาวบ้านคนหนึ่ง แต่ผมใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงต่อวันในการอ่านหนังสือพิมพ์ ผมก็มานั่งคิดว่า ทำไมผมใช้เวลาเยอะขนาดนั้น อ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็มานั่งคิดว่าเราได้อะไรจากการอ่านหนังสือพิมพ์ ก็พบว่าทุกวัน มันก็มีแต่ข้อความเดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่าง รัฐมนตรีแต่ละคนก็พูดเหมือนเดิมยังไม่ได้รับรายงานผมไม่รู้เรื่องต้องไปถามหน่วยงานนั้น มันก็พูดอย่างนี้อยู่ตลอดตลอด เหมือนเดิมเลยแต่เปลี่ยนคนพูดเท่านั้นเองปีนี้อาจจะคนนี้พูดปีนี้ก็คนนี้พูดมันก็พูดเหมือนเดิม นอกจากนั้นก็จะมีข่าวฆ่าข่มขืนปล้นชิงวิ่งราว หวยออกอะไรทำนองเนี้ยมันก็มีเหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลา แล้วเราทำไมต้องไปอ่านมันทุกวันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนคนพูดเท่านั้นเอง เราจำเป็นต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้ในชีวิตจริงเหรอ อันนี้คือสิ่งที่ผมเคยถามกับตัวเอง แล้วในที่สุดผมก็ ลดการอ่านหนังสือพิมพ์ลงเหลือ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ต่อมาก็ลดอีกเหลือเดือนละหนึ่งครั้ง แต่ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ตกข่าวเลย ผมก็ยังรู้ข้อมูลอะไรเหมือนคนอื่นๆเพราะว่า อะไรถ้ามีข่าวอะไรที่มันจำเป็นคนอื่นก็จะเล่าให้ฟังคนอื่นก็จะคุยกันผมก็จะได้ยินด้วย ฉะนั้น ผมก็เลย ประหยัดเวลาของตัวเองลงได้มาก จากการไม่อ่านข่าวมากนัก คือเดือนละครั้งก็ได้ เดือนละสองครั้งก็ยังโอเคอยู่ ฉะนั้นเราก็จะมีเวลาเหลือทำอะไรได้เยอะแยะมาก แต่วันนี้ เรามีโทรศัพท์มือถือมีทุกอย่างอยู่ในมือมีโรงหนังมีคอนเสิร์ตมี ดนตรีมี เรื่องข่าวสารอะไรต่างๆเยอะอยู่ในมือตลอด มันจึงเป็นสิ่งที่กินเวลาของชีวิตเรา เยอะมาก นี่คือสิ่งเสพติดที่น่ากลัวที่สุดก็คือโทรศัพท์มือถือ หรืออินเทอร์เน็ตนี่เอง มันใช้เวลาของเราเยอะมาก และเราก็รู้สึกว่า วันหนึ่งๆเราใช้เวลามากกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวัน อยู่กับโทรศัพท์ ทีเนี้ยพอเราอยากจะทำสิ่งที่จำเป็นเราก็รู้สึกว่า ไม่มีเวลาทำ เวลาไม่มี นั่นคือเหตุผลที่ทุกคนอ้าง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 แต่เราก็จะเห็นคนนั่ง จมอยู่กับโทรศัพท์ เป็นเวลาหลายหลายชั่วโมงต่อวัน ผมจึงรู้สึกว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในวันนี้ก็คือข้อมูลข่าวสาร ย้อนหลังกลับไปเนี่ยก่อนที่จะมีโทรศัพท์มือถือก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ต ใครมีข้อมูลข่าวสาร ถือว่าได้เปรียบ ใครมีข้อมูลข่าวสารมากคนนั้นได้เปรียบคนอื่นในสังคมเพราะเรารู้มากกว่าคนอื่น แต่ หลังจากนั้นเป็นต้นมา โลกเปลี่ยนไป วันนี้ ข้อมูลข่าวสาร ที่ไม่จำเป็นมันเยอะเกินไปแล้วมันก็กินชีวิตของเราอย่างรวดเร็ว เราแก่ลงอย่างรวดเร็วแก่ลงทุกวันเลยอ่ะ ทุกนาทีที่ หายไปที่หมดไปนั่นคือความแก่นั่นคือ เวลาของในชีวิตของเราเนี่ยสั้นลงสั้นลงสั้นลง แต่เราเอากลับกลับเอาเวลาอันมีค่าเนี่ย ไปกับการข่าวอ่านข่าว ที่ ซ้ำซากจำเจข่าวอันเดียวกันเนี่ยมันไม่ไปไหนมาไหนเลยแต่ว่าเขาก็ทำข่าวให้มันน่าติดตามอยู่ตลอดแต่ว่าเหตุการณ์จริงมันยังไม่ได้ไปไหนเลย เราก็ยังตาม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 อยู่ นักการเมืองก็พูดคำเดิมเหมือนเดิมเหมือนกับยี่สิบปีที่แล้วเขาก็พูดอย่างเงี้ยเขาก็พูดเหมือนเดิมเราก็ติดตามตามตามฟังคำพูดคำเดิมเปลี่ยนแต่คนพูด เนี่ย การที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาที่จะทำสวน ไม่มีเวลาทำสิ่งที่อยากทำจริงๆแล้ว ถ้าเรามามองดูภาพทั้งหมดเนี่ย เราสามารถลด เวลากับการวุ่น กับการใช้เวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็นลงได้มากทีเดียวและเราก็จะมีเวลาของเรามากขึ้นมากทีเดียว เรา ใช้เวลามาก กับสิ่งที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์ แต่ว่ามันเป็นสิ่งเสพติดที่เราไม่รู้สึกตัวว่ามันเป็นสิ่งเสพติด เรามีความเข้าใจว่าความรู้ทั้งหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จำเป็นยิ่งรู้มากยิ่งดี นั่นคือสิ่งที่เรา รับรู้มายาวนานมาก ฉะนั้นยิ่งอ่านมากยิ่งดูมากยิ่งรู้มากยิ่งดี นั่นคือความเชื่อในสมัยก่อน แต่ในวันนี้โลกมันเปลี่ยนไป อย่างรวดเร็ว อย่างที่ พระพุทธเจ้า พูดไว้ว่า ใบไม้ใบประดู่ในป่าเนี่ยมันมากมายมหาศาลมาก แต่ที่เราจะเอามาใช้ประโยชน์ก็คือที่มีอยู่ในกำมือเราเท่านั้น ความรู้มันเยอะมากเลยบนโลกใบนี้อะไรก็เป็นสิ่งที่น่ารู้ทั้งหมด มองไปเห็นมดตัวหนึ่งเราก็อยากจะรู้ไปว่าวิถีชีวิตของมดเป็นยังไงบ้างมองไปเห็นหญ้าเราก็อยากจะรู้ว่าหญ้านี้เป็นยาได้ไหมเป็นนั่นเป็นนี่ได้ไหมอยากรู้ไปหมดเลย แต่ที่เราจะใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ย คืออะไรอะไรคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด อันนี้คือสิ่งที่เรา ลืมคิดไป และเราก็ใช้เวลากับการไขว่คว้าหาความรู้ สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยให้ความสนใจก็คือความจริงที่ว่า ความรู้เนี่ยมีประโยชน์น้อยมาก แต่ความเข้าใจเนี่ยมีประโยชน์มากกว่า ความรู้ เกิดจากการอ่านและการฟัง ความรู้เกิดจากการอ่านและการฟัง ความเข้าใจ ไม่ได้เกิดจากการอ่านและการฟัง เป็นแค่ความจำ แต่ความเข้าใจเกิดจากการสัมผัส การทดลอง การเผชิญจริงจึงจะเกิดความเข้าใจความรู้ ถ้าไม่ได้ใช้ลืม ความเข้าใจไม่ได้ใช้ก็จะไม่ลืม ความรู้มีมากเกินไป ก็ทำให้เรากลัวมากขึ้น กังวลมากขึ้น เพราะเราไม่เข้าใจ เราแค่รู้เฉยๆจำมันได้เฉยๆเราเป็นแค่ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่สะสมข้อมูลเฉยๆแต่ใช้ประโยชน์จากมันไม่ค่อยได้ แต่ความเข้าใจเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้เรากลัวน้อยลงยิ่งเข้าใจมากความกลัวก็ลดลง เรากลัวอะไรแสดงว่าเราไม่เข้าใจสิ่งนั้น ฉะนั้นการแสวงหาความเข้าใจเนี่ยมันจะทำให้เราไม่กลัว ยกตัวอย่าง ถ้า ผมมีผลไม้ลูกหนึ่งอยู่ในมือ ผมบอกว่าผลไม้นี่หวานมาก ทุกคนก็จะจินตนาการไปเลยว่า หวานเหมือนอะไร บางคนจะหวานเหมือนมะม่วงหวานเหมือนละมุด หวานเหมือน ส้มเขียวหวาน หวานเหมือนอะไรต่างๆแล้วแต่คนจะคิดไป ซึ่งแต่ละคนก็จะคิดไม่ค่อยเหมือนกัน นั่นคือความรู้ครับ คือความจำและก็จินตนาการไปเอง แต่ความเข้าใจก็คือเมื่อผม ผ่าผลไม้เนี่ยแล้วแจกให้ทุกคนชิม ทุกคนชิมปุ๊บเราก็จะร้องว่าโอ้หวานอย่างนี้นี่เอง หวานอย่างนี้นี่เอง ไม่เหมือนมะม่วงไม่เหมือน ละมุดไม่เหมือนส้มเขียวหวาน ไม่เหมือนผลไม้ใดๆเลยมันเป็นแบบนี้แต่อธิบายไม่ได้ เพราะ ภาษาเราจำกัดเกินไป ความเข้าใจอันเนี้ยหลังจากได้ชิมแล้วเนี่ยมันจะติดอยู่ในความจำของเราตลอดไปความรู้สึกของเราตลอดไป ทุกครั้งที่เห็นผลไม้เนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนหรือเมื่อไหร่ เรา รู้ทันทีเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไง เราเข้าใจทันทีเลย เนี่ยคือความเข้าใจ เหมือนกับเรื่องดินก็คล้ายๆกัน ผมเนี่ยไม่ได้เรียนเรื่องดินผมไม่ใช่นักธรณีวิทยา ผมไปที่ไหนผมเห็นดินปุ๊บผมก็รู้เลยว่าดินเนี่ยสร้างบ้านได้ ดินเนี่ย สามารถปลูกนั่นได้สามารถปลูกนี่ได้ปลูกนี่ไม่ได้ปลูกนั่นไม่ได้ผมก็จะพอจะดูออก เพราะอะไรเพราะผมเข้าใจมันผมทำมันมาก่อนเคยสัมผัสมาก่อน แต่คนที่เรียนธรณีวิทยามาปุ๊บเนี่ย เรียนเรื่องดินเรื่อง เกษตรเรื่องอะไรมาก่อนเนี่ย ดูดินปุ๊บเขาก็จะไม่รู้เขาจะต้องส่งตัวอย่างไปทดสอบในห้องแลบก่อน จึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ฉะนั้นมันจึงต่างกันมากระหว่างความรู้กับความเข้าใจ ต่างกันลิบลับเลย พอเข้าใจตรงนี้แล้ว มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิด ว่า ผมจะไม่แสวงหาความรู้มากนัก ใช้เวลาหาความรู้ให้น้อยลง แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่หานะหาแต่หาให้น้อยลง แต่มาเพิ่มเวลาในการหาความเข้าใจให้มากขึ้น นั่นหมายความว่าลดการอ่านและการฟังลง ฟังอ่านเท่าที่จำเป็น และก็ เอาเวลาไปลงมือทำมากขึ้น ทำนั่นทำนี่ทดลองนั่นทดลองนี่ยิ่งทำยิ่งเข้าใจยิ่งทำยิ่งเข้าใจยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งเข้าใจมากความกลัวยิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลง รู้สึกว่าชีวิตมันสนุกมากขึ้นมันมันมากขึ้น มันเข้าใจเพิ่มขึ้น มันเห็นอะไรก็ สวยสดงดงาม เพลิดเพลินกับมันได้เพราะไม่มีความกลัวมารบกวนจิตใจเราอีกเราเข้าใจมัน เราก็เลยไม่กลัวมัน การที่เปลี่ยนวิธีคิดอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้เราเปลี่ยนวิถีชีวิตได้ เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้ มันก็เลยทำให้ผมไม่เคยอ่านหนังสือจบเป็นเล่มมาเกือบสามสิบปีแล้วครับ แล้วผมไม่ค่อยได้ดูหนังเลย ผมดูหนังปีหนึ่งอาจจะไม่ถึงสามเรื่อง แต่เป็นหนังสารคดีเป็นส่วนมาก หนังธรรมดาก็ไม่ค่อยได้ดู เพลงก็ไม่ได้ฟัง ผมไม่ค่อยได้ฟังเพลง ผมจึงไม่รู้ว่าใครคือดารา ใครคือนักร้อง แล้วก็ผมไม่รู้นักการเมืองว่าใครเป็นรัฐมนตรีไหน ใครยังไงเนี่ย ผมรู้น้อยมาก แต่ว่าผมกลับไม่รู้สึกเดือดร้อน ผมกลับรู้สึกว่าผมเข้าใจอะไรมากขึ้น ผมมีความกลัวน้อยลง มีเวลาที่จะเพลิดเพลินกับการอยู่กับตัวเองมากขึ้น ผมมีเวลา แม้ว่าผมจะทำนั่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลย แต่อย่าลืมนะว่าผมยังมีเวลานอนกลางวันมากกว่าคนทั่วๆไป แม้ว่าผมจะทำอะไรหลายๆอย่างมากกว่าหลายๆคน แต่ผมมีเวลาพัก ผมมีเวลาได้ทำสิ่งที่อยากทำ ผมกลับมาให้ความสนใจกับใบไม้ในกำมือ หรือความรู้ที่จำเป็น ความเข้าใจที่จำเป็นที่จะใช้ในชีวิตจริง ซึ่งมันมีไม่มาก ความรู้ที่จะใช้จริงในชีวิตจริงก็คือความรู้เรื่องอาหาร ที่มาของอาหาร การปลูกอาหาร การทำอาหาร ที่อยู่อาศัย การสร้างที่อยู่อาศัย ทำยังไง ให้อยู่สบาย ง่าย ถูก ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่จำเป็น เราจะทำได้เองยังไง หรือพึ่งพาคนอื่นได้ยังไง และก็การดูแลรักษาสุขภาพ ว่าเราจะดูแลรักษาสุขภาพยังไง เวลาไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยมา และอันสุดท้ายก็คือการรู้จักพฤติกรรมของอารมณ์ของตัวเอง หรือจิตใจของตัวเอง ห้าอย่างเนี่ย อาหารที่อยู่อาศัยข้าวของเครื่องใช้ การดูแลรักษาสุขภาพ และก็อารมณ์หรือจิตใจของเรา ห้าอย่างเนี่ยคือใบไม้ในกำมือ มันไม่มากเลยที่จะเราจะเรียน ห้าอย่าง หลังจากใช้เวลาเรียนสิ่งเหล่านี้สักพัก มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มันง่าย มันมีความกลัวน้อยลงน้อยลงน้อยลง ไม่มีความกลุ้มกังวล นอนก็หลับง่าย อยู่ก็ง่าย กินก็ง่าย อะไรก็ง่าย มันเป็นความงดงามของการมีชีวิตอยู่จริงๆ ฉะนั้น การได้ทำสิ่งที่อยากทำเนี่ยมันทำให้ชีวิตมีค่ามีความหมายมีความเพลิดเพลิน แต่ถ้ารู้มากๆเรียนมากๆแล้วไม่ได้ทำอะไรที่อยากทำเลยอ่ะ มันก็จะรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีความหมาย รู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่า คนก็จะรู้สึกอย่างนั้นมากขึ้น อันนี้ก็เป็น แง่คิดอีกด้านหนึ่งไม่ได้หมายความว่าผมคิดถูกที่สุดนะครับ อันนี้มันเหมาะสำหรับผมเท่านั้นเอง วิธีนี้เทคนิคนี้ มันเหมาะสำหรับผมเป็นเทคนิคที่ผมชอบแล้วก็ใช้มากับตัวเองฉะนั้นคนแต่ละคนเนี่ยควรจะหาช่องทางของตัวเองเพราะคนแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเลย ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมแต่ผมเพียงแต่อยากจะบอกว่า ชีวิตเรามีทางเลือก เรามีทางเลือก ผมไม่อยากจะให้คนพูดว่าชอบทำสวนมากแต่ไม่มีเวลาเลยอ่ะ ชอบอยู่ต่างจังหวัดแต่ไม่มีเวลาชอบทำนั่นแต่ไม่มีเวลาชอบทำนี่แต่ไม่มีเวลา ก็คือเรา ไม่ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำเลย นั่นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับ น่าเสียดายมากเพราะว่าเราทำไมต้องเอาเวลาไปทำสิ่งที่เราไม่ชอบ เพียงเพราะว่ามันเป็นสิ่งเสพติดเท่านั้นเหรอ การเสพติดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันทำให้เราสูญเสียสิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพครับ เสพติดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็นข่าวเป็นหนังเป็นดาราเป็นนักการเมืองทุกอย่างที่เราเสพติดเนี่ย มันทำให้เราสูญเสียอิสรภาพ ที่จะได้ทำ สิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆว่าลึกๆของเราแล้วอะไรที่เราอยากทำจริงๆไม่ใช่ทำเพื่อที่จะหาเงินเท่านั้น นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า ทุกคนมีทางเลือก เราควรจะเลือก อย่าใช้คำว่ายุ่งหรือวุ่นเกินไป แล้วไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำ มันจะน่าเสียดายมาก เวลาในชีวิตของเราสั้นมาก เราควรจะให้เวลากับสิ่งที่เรา ชอบที่สุดเป็นอันดับแรกครับ แล้วเราจะได้เพลิดเพลินกับมันแล้วเราจะได้เห็นว่า มัน สนุกมาก ชีวิตเนี่ย มันอลังการมาก อยากอยู่กับตัวเองอยากเข้าใจตัวเองต้องให้เวลากับตัวเอง ไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้อีกแล้วครับ
พังพรชอบ